สวัสดีครับรหัสดาว เจ็ดแปด รายงานตัวครับ เราจะมาช่วยชี้ช่องบอกช่วงเวลาวิเคราะห์กันไปตามรหัสดาวเพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ และเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านนะครับ ฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกดติดตามแล้วก็อย่าลืมติดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคำทำนายในคราวต่อไป ในช่วงนี้มีบริการตรวจสอบดวงชะตานะครับ มีค่าครูเบาๆนะครับ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้ทาง Line at star เจ็ดแปด at star เจ็ดแปด ตรวจสอบดวงชะตามีค่าครูเบาๆนะครับ ครับคลิปนี้เป็นคลิปดวงชะตานะครับ เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ในช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับสำหรับชาว ลัคนาราศีเมษนะครับ ก็สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับ ผมมองว่าน่าจะเป็นเดือนที่ดีนะครับเป็นช่วงครึ่งเดือนแรกที่ดีนะฮะสำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับเพราะว่า จากลักษณะตรงนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่า ชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยมีโอกาสที่จะได้รับผลดีนะครับ ผลดีจากนะฮะการเป็นราชาโชคของดาวที่สำคัญถึงสองดวงก็คือดาวอาทิตย์และก็ดาวศุกร์นะครับ ก็ดาวอาทิตย์นะฮะก็เป็นเจ้าเรือนภพปุตตะนะครับภพปุตตะนะครับ เกี่ยวกับความคิดริเริ่มนะฮะเกี่ยวกับเรื่องที่จะทำการแก้ไขเปลี่ยนแปลงหรืออะไรต่างๆนะครับ ส่วน ดาวศุกร์เนี่ยแน่นอนครับก็เป็นเจ้าเรือนภพการเงินนะครับ ดังนั้นเนี่ย การเงินมาเป็นราชาโชคแล้วเนี่ยนะฮะอยู่ในภพพันธุนะครับ แล้วก็สหชะนะครับ ก็เรียกได้ว่า ครอบครัวนะครับ ก็เพื่อนฝูงบุตรบริวารเนี่ยนะฮะต่างๆนะฮะมีส่วนช่วยนะครับมีส่วนช่วยให้ได้รับโชคได้รับผลดีอย่างยิ่งเลยนะครับ ผมอยากจะบอกว่าไอ้การที่เราจะพูดถึงโชคหรือลาภเนี่ยบางทีเราอย่าไปนึกถึงแค่เรื่องเดียวนะครับ ก็คงจะนึกออกนะครับว่าเป็นเรื่องอะไรนะฮะมันเป็นมันมีคำว่าโชคลาภเนี่ยมันเป็นหลาย ๆ เรื่องจริง ๆ นะครับ มันอาจจะเป็นเรื่องของโอกาสหรือการเปลี่ยนแปลงที่เราจะได้รับประโยชน์อะไรพวกนี้ประโยชน์เนี่ยมันมีทั้งประโยชน์ในระยะสั้นแล้วก็ระยะยาว แต่ประโยชน์หรือโชคลาภในแบบที่ได้มาจากราชาโชคเนี่ยมันจะเรียกได้ว่าโอ้โห มันต่างนะฮะมันต่างถามว่ามันต่างยังไง ราชาโชคฉลกเฉลาผลบุญเก่าส่งให้เห็นเป็นสง่ามีอำนาจราชศักดิ์ดุจราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาเดี๋ยวมาเองนะครับ ดังนั้นเนี่ยบางทีเรื่องบางเรื่องเนี่ยไม่ได้ตั้งใจหล่นมาให้ตรงหน้าเลยนะฮะหล่นมาให้ตรงหน้าเลยนะครับ เพื่อนฝูงสังคมรอบข้างเนี่ยนะครับพยายามผลักดันมันมาทีเดียว โดยเฉพาะในลักษณะที่ดาวอาทิตย์เนี่ยซึ่งมีความเป็นราชาโชคเข้าไปอยู่ในภพสหชะเนี่ยนะครับโอ้โห นะครับแล้วก็ยังมาร่วมอยู่กับดาวพุธด้วย เรียกได้ว่าอืมกฎเกณฑ์หรือเรื่องราวต่างๆ ที่จะแก้ไขกันไปหรือ จะจะอำนวยให้เกิดข้อ ที่เป็นประโยชน์นะฮะต่อชาวลัคนาราศีเมษเนี่ยจะเกิดขึ้นพวกพ้องช่วยกันดัน <laughs> พวกพ้องช่วยกันดันเลยทีเดียวนะฮะความเปลี่ยนแปลงตรงนี้เนี่ยจริงอยู่นะครับดาวพุธอาจจะอยู่ตรงนี้ในระยะเวลาสั้นๆแต่ถ้าเกิดว่า คนที่เขารู้จังหวะนะฮะรู้วิธีนะฮะที่จะใช้ประโยชน์จากห้วงเวลาที่สั้นๆเหล่านี้เนี่ยเขาก็จะได้ประโยชน์นะอืมดังนั้นเนี่ยเออโหราศาสตร์เนี่ยนะฮะมันก็เป็นศาสตร์ที่แปลกนะครับคือการทำอะไรต่างๆเนี่ยถ้ารู้จังหวะรู้ช่วงเวลาเนี่ยนะครับมันจะเอื้อนะฮะให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนะครับเอื้อให้เกิดการเดินหน้านะฮะเอื้อให้เกิดประโยชน์นะครับเกิดทุกๆอย่างที่มันเป็นสิ่งที่มันควรจะต้องเกิดนะครับอย่างดาวศุกร์เนี่ยนะครับก็เป็นราชาโชคในภพพันธุนะฮะ เจ้าเรือนการเงินการเงินมาอยู่ที่พันธุเกี่ยวข้องกับครอบครัวอสังหาริมทรัพย์นะฮะยานพาหนะต่างๆนะครับเรียกได้ว่ามันจะต้องมีจุดมีจังหวะให้พวกท่านเนี่ยได้เข้าไปแตะได้เข้าไปสัมผัสนะครับแล้วมีส่วนที่จะได้ได้มาอย่างที่เรียกได้ว่าไม่คาดหวังเลยทีเดียวนะครับคำว่าไม่คาดหวังเนี่ย ผมว่ามันเป็นส่วนสำคัญของเรื่องที่เกี่ยวข้องกับคำว่าโชคนะครับโชคไม่ใช่เรื่องของการคิดคำนวณโชคไม่ใช่เรื่องของการที่ เราอยากได้ แต่ ความที่เราจะได้รับมันมาเนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่เรียกว่า ผสมผสานความบังเอิญกับเรื่องราวต่างๆนะฮะสนับสนุนด้วยบุญเก่าของเรากันเลยทีเดียวนะฮะให้เราได้รับสิ่งเหล่านี้มานะครับดังนั้นเนี่ยจังหวะตรงนี้เนี่ยเป็นจังหวะที่เรียกได้ว่า แม่ เหมาะฮะผมบอกได้เลยเหมาะจริงๆจริงอยู่ครับนะฮะดาวประจำตัวของท่านนะฮะเคลื่อนเข้ามาอยู่ในภพพันธุแล้วก็เล็งอยู่กับดาวเสาร์ในภพกัมมะของท่านเนี่ยแน่นอนครับสามกับเจ็ดนะครับอังคารเสาร์เล็งกันนะครับก็ มันก็ย่อมจะต้องมีเรื่องที่เป็นเรื่องแตกหักนะฮะเรื่องที่จะต้องเป็นเรื่องที่เรียกว่า บิดกันในเรื่องของความรู้สึกกันเลยทีเดียวเป็นความเปลี่ยนแปลงใหญ่นะฮะ ก็ ก็ตรงกับช่วงกับจังหวะมหกรรมฉีดวัคซีนทีเดียวนะครับมันก็เรียกได้ว่ามีการเจาะนะฮะอาจจะมีถ้าแรงหน่อยก็อาจจะมีถึงผ่าอะไรพวกนี้แต่ว่า เราก็มองว่าความเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับเรื่องเหล่านี้เนี่ยในแต่ละคนเนี่ยมันก็จะมีมากน้อยแตกต่างกันไปไม่ใช่ทุกคนเนี่ยมันจะต้องโดน หนักๆเท่ากันนะครับเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยก็อย่างว่าแหละครับดาวประจำตัวของท่านคือดาวอังคารนะครับก็ต้องดูว่ามาตรฐานของดาวอังคารนะของตัวท่านนั้นเป็นอย่างไรดังนั้นเนี่ยเมื่อมีการส่งกระแสถึงกันนะของดาว ตัวท่านเนี่ยกับดาวที่เป็นประธานฝ่ายบาปเคราะห์เนี่ยก็ มันเล็งอะครับก็จะบอกว่าไม่มีผลอะไรเลยเนี่ยมันก็บอกว่าคงจะยาก ดังนั้นเนี่ยภายใต้สภาวะความวุ่นวายท่านก็ยังมีโอกาสได้ประโยชน์ผมพูดอย่างนี้ก็แล้วกันนะครับเรียกได้ว่า ความวุ่นวายที่เกิดขึ้นยังมีประโยชน์บางส่วนเอื้อมาสู่ท่านด้วยความเป็นราชาโชคของดาวอาทิตย์และดาวศุกร์นั่นเองนะครับดังนั้นเนี่ย สำหรับคนที่ มีสตินะครับมีความสามารถมีความรู้นะครับเขาก็จะสามารถ มองเห็นโอกาสนะครับแล้วก็ใช้จังหวะให้เป็นประโยชน์ได้ สมัยนี้นะครับการทำสิ่งใดก็ตามเนี่ยนะครับมันก็ต้องเรียกได้ว่าขวนขวายนะครับหลายคนอยากจะประสบความสำเร็จหลายคนอยากจะได้สิ่งที่ต้องการแต่ ไม่ขวนขวายหรือนั่งรอมันไม่ได้ครับยุคนี้ไม่ใช่ยุคของการนั่งรอนะครับไม่ใช่ยุคของการนั่งรอเป็นยุคของการขวนขวายจริงๆนะครับก็ดาวพระราหูเองก็ยังอยู่ในภพ กระดุมพระซึ่งเป็นภพการเงินของท่านลาภะมาเป็นกระดุมพระนะครับลาภผลนะครับมาอยู่ในภพการเงินนะครับจริงอยู่ครับในภพนี้เนี่ยนะฮะดาวพระราหูอาจจะมีความเป็นนิดนะครับแต่ถึงจะเป็นนิดนะฮะก็เรียกได้ว่ายังทำให้เกิดประโยชน์อยู่นะฮะแต่แน่นอนครับอยู่ประโยชน์แบบราหูเนี่ยนะครับก็มันก็ไม่ใช่ประโยชน์แบบตรงไปตรงมานะครับมันก็ต้องมีซิกมีซักกันบ้างนะครับ มีได้ก็ต้องมีจ่ายออกนะครับก็ราหูนอกจากจะเอาหาเงินมาให้แล้วก็ยังล้วงจ่ายด้วยดังนั้นเพราะราหูใจใหญ่นะครับมีเงินแล้วก็อดแจกอดจ่ายกันไปไม่ได้นะครับก็สำหรับชาวลัคนาราศีเมษนะครับดาวอังคารนี่ครับโอ้แม่ไม่ต้องห่วงแล้วครับเวลา ใจกว้างใจใหญ่ใจเร็วนะครับก็เรียกได้ว่าการทำอะไรเนี่ยนะฮะก็ต้องการการเปลี่ยนแปลงเร็วดังนั้นเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับราหูไม่ต้องห่วงครับสำหรับเรื่องการเงินเร็วทุกเรื่องนะครับก็โดยสรุปแล้วนะครับกรกฎาคมช่วง ต้นครึ่งแรกเนี่ยเขาถือว่าเป็นห่วงเวลาที่ดีสำหรับชาวลัคนาราศีเมษครับยินดีด้วยนะครับ ครับผมเมตตากดแชร์กดไลค์กดติดตามคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจในการทำคลิปในคราวต่อไปรหัสดาว 78 สวัสดีครับ